สาเหตุแล้วแม่แอฟทักษอรถึงยังโสดอยู่สำหรับเพลงเลือดกรุ๊ปบีเอิร์กชลิสาซึ่งนำเอาคำว่าเลือดกรุ๊ปบีมาแต่งเป็นเพลงโดนใจคนโสด โดยล่าสุดใน Instagram Account ได้โพสต์คลิปของแม่แอฟทักษอรในขณะที่ยืนฟังเพลงเลือดกรุ๊ปบีมีบางท่อนที่ร้องออกมาว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้คนเขาที่ทำให้ฉันทำแต่ไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่านั้น หรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยดูแลความเหงา หรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสด หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าก็ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักที ขอแค่ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหม ไม่โสดอีกแล้วได้หรือเปล่า ซึ่งระหว่างนั้นแม่แอฟก็พูดขึ้นมาว่าเลือดกรุ๊ปบีจริงๆนะ